เมียฝรั่งส่วนมากนะคะที่ย้ายถิ่นฐานจากเมืองไทยไปอยู่ประเทศนอกนะคะ คือทำกับข้าวเก่งทำกับข้าวอร่อยมาก มีใครเชื่อไหมคะ มันมีเหตุผลนะคะ เหตุผลก็คือว่ามันต้องทำกินเองค่ะ ถ้าไปซื้อเขานอกบ้านนะคะ มันแพงค่ะมันไม่เหมือนบ้านเรา ฉะนั้นนะคะ เมียฝรั่งทั้งหลายแหล่นะคะ ก็ต้องเก่งกับการทำครัวนะคะทำกับข้าวนะคะ ไม่เป็นขนาดไหนก็ต้องทำค่ะ เปิด YouTube ขึ้นมานะคะ ไปดูว่าอาหารเขาทำยังไงกันบ้างไว้บ่ว่าเป็นแต่อาหารไทยเด้อพี่น้องเอ้ยอาหารฝรั่งเป็นมดอิตาเลียน อาหารนานาชาติโอ้ยสาวไทยเฮ็ดได้หมดพี่น้อง นี่แหละค่ะ เมียฝรั่งอยู่ที่ประเทศนอกเก่งกันทั้งนั้น <laughs> กลับไปเมืองไทย เป็นคุณนายตัวกับเขาไม่ต้องไปจับเลยไม่ต้องไปเฮ็ดเลย ไปร้านอาหาร ไปซื้อเขากิน <laughs> มันง่ายมันถูกค่ะ แต่เมืองนอกไม่ได้